ไปนะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันนะ ให้ทั่วถิ่นแดนไทย
ทริปนี้เราจะออกไปเที่ยวกันที่เกาะสุกรค่ะ จากตัวเกาะเนี่ยห่างจากตัวฝั่งประมาณ สาม กิโลเมตรค่ะ ใช้เวลาออกเดินทางประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เดินทางโดยเรือนะคะ
จะไปไหนอะคะ
รางไปราง
ไปไปตรังอ๋อไปขึ้นไปข้างบน เอามอไซค์ลงไปด้วยเหรอคะ ลงไปได้เหรอคะ
เมื่อเมื่อซื้อซื้อข้างบนน่ะก็ลง
อ๋อก็ลงมานี่
เออก็ซื้อที่ร้าน
แล้วทีนี้เดี๋ยวจะเอาไปข้างบนอีกโอ้โหสุดยอดเลยค่ะพี่เก่งอ่ะ คราวหน้าเอากระบะมาคันนะคะ
ขึ้นชื่อว่าความสุขแฟรี่เชื่อว่าไม่ว่าใครก็อยากได้กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะทั่วถิ่นแดนไทยวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับความสุขที่เกิดก่อบนเกาะสุกรอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังค่ะไม่รู้ว่าความสุขที่นี่จะเกิดขึ้นมากน้อยที่ไหนคุณผู้ชมคงจะต้องติดตามกันแล้วล่ะค่ะ
จากตัวเมืองตรังใช้ทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์สี่ สายตรังปะเหลียนเลี้ยวขวาที่สี่แยกบ้านนาระยะทาง สิบห้า กิโลเมตรจนถึงอำเภอหาดสำราญเลี้ยวซ้ายที่สี่แยกตะเซะอำเภอหาดสำราญตรงไปทางย่านตาขาวปากปรนถึงท่าเรือแหลมตะเซะนั่งเรือข้ามฝั่งประมาณ สิบห้า นาทีก็จะถึงเกาะสุกรแล้วค่ะ
เมื่อไปถึงที่เกาะแห่งนี้ค่ะแฟรี่ก็ได้ไปเจอกับจ๊ะมีนาซึ่งมาต้อนรับนะคะโดยการเอาซาเล้งค่ะมารับแฟรี่
สถานที่ตรงนี้นะคะเราเรียกว่าทวดโต๊ะกอหมูค่ะ
ทวดโต๊ะก่อหมูคือเป็น
ค่ะ จะเป็นสิ่งเคารพบูชาของชาวเกาะค่ะท่านเป็นเปรียบเสมือนเจ้าบ้านที่คอยต้อนรับทุกคนที่มาค่ะ
ทวดก็หมายถึงเป็นบรรพบุรุษของ
ใช่
เกาะหมูแห่งนี้และถ้าเกิดโต๊ะล่ะคะ
โต๊ะก็คือคนบรรพบุรุษเก่าแก่มาแล้วค่ะคือถ้าเพิ่มทวดกับโต๊ะเข้าไปคือว่ามันนานหลายหลายรุ่นมาแล้ว
อย่างนักท่องเที่ยวถ้าเกิดว่ามาถึงที่นี่ก็ควรจะมากราบสักการะท่านใช่ไหมคะ ที่เกาะนี้เนี่ยมีเนื้อที่ประมาณ สิบสี่ ตารางกิโลเมตร เป็นเกาะที่ใหญ่เป็นอันดับสองของท้องทะเลตรังแห่งนี้ละค่ะ
เกาะสุกรเรามีสี่หมู่บ้านเฉพาะหมู่สี่นะมีโรงเรียนหนึ่งแห่ง มัสยิดหนึ่งแห่ง โรงเรียนนี้จะเปิดมีตั้งแต่อนุบาลถึงมัธยมปีที่สาม
คนที่อยู่บนเกาะนี้ก็เยอะเหมือนกัน
สองพันกว่าคนนะคะสี่หมู่บ้าน
คนที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะสัญจรไปมาด้วยรถซาเล้งรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็อาจจะมีกระบะว่างไว้สำหรับขนส่งผลิตผลทางการเกษตรนะคะ อาหารที่แฟรี่ได้ลิ้มลองในมื้อนี้นะคะก็จะเป็นยำยำแตงโมค่ะ อันนี้เอาไว้ทำอะไรคะจ๊ะ
ไม้ขูดแตงโมเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน
ทำมาจากอะไรอะคะ
ทางของมะพร้าว
เอาส่วนไหน
เอาส่วนที่แข็งของมันเนี่ยกระเทาะออกมาแล้วก็มันจะเป็นแบบนี้ นี่เราขูดเบาๆนะถ้าเราลงลึกอะมันจะเป็นชิ้นใหญ่ๆมันยำมันจะกินไม่อร่อยเราต้องขูดเบาๆเบาๆเบาๆเนี่ย
เบาๆ
เราก็จะมายำพริกยำ
พริกยำไม่เรียกว่าพริกแกงนะคะถ้าเกิดว่าเป็นพริกแกงเนี่ยต้องมี ขมิ้น นี่เมนูประจำเลยไหมคะเนี่ย
ใช่เมนูประจำเกาะเลยเพราะว่าแตงโมจะหาง่ายมากเลยในเกาะจะปลูกกันเยอะมาก
จริงด้วยเพราะที่นี่ดังแตงโม
ใช่
แตงโมดังมาก
หวานแล้วก็กรอบนะแตงโมของเกาะอ่ะ
ต้องทำไมถึงได้ดังขนาดนั้นคะเพราะว่า
เพราะว่าดินที่เขาใช้ปลูกแตงโมอ่ะมันจะไม่เหมือนที่อื่นเราจะใช้ดินทรายเป็นดินที่อยู่แถวชายหาดน่ะ ปลูกแตงโมเนื้อมันก็เลยออกมาเนื้อมันก็เลยกรอบแล้วก็หวาน
แล้วเขาเอาไปกินกับอะไรกินเป็นของเล่นของทานเล่นของว่าง
ข้าว
ทานแตงโมกับข้าวนี่นะคะเอาข้าวมาถ้วยหนึ่งโปะแตงโมลงไป
ถ้าได้มีปลาทอดแล้วก็ปลาย่างอุ้ย
ร้อยละ
ร้อยจังเลย
คำแรกที่เราทานไปแล้วก็รู้สึกว่าความหวานของแตงโมกับพริกยำเนี่ยมันสามารถเข้ากันได้อย่างดีหวานหวานเผ็ดเผ็ด จี๊ดมากจี๊ดมาก ต้องกินกับข้าวจริงๆนะคะเพราะเผ็ด
เพราะเผ็ด
อันนี้เป็นเมนูอะไรต่อคะเนี่ย
เดี๋ยวเราก็มายำมะม่วงหิมพานต์
ยำอีกแล้วโอ้โห แสดงว่าที่นี่ชอบทานแบบว่ารสชาติจัด
จัดจัดบางที่เขาก็เรียกกาหยูบางที่เขาก็เรียกหัวครก
หัวครก
แต่ถ้าว่าที่เกาะสุกรนะนะเรียกลูกยาเฮ้ย
ลูกยาเฮ้ยจะมีรสชาติยังไงอะคะถ้าแบบนี้ชิม หวานหวานแล้วก็ฝาดฝาดๆฝาดอยู่เหมือนกันนะแต่อร่อยค่ะอร่อยหวานหวานหน่อย
ฝาดเน้น
ส้มมะขามเปียกต้องแช่กับกะทิไปด้วยเหรอคะ
ใช่ เพราะว่ามันจะง่ายในการที่ว่าเราจะใส่
อ๋อ
ลงไปไง
จะได้บี้ง่าย
บี้
แต่ที่อื่นส่วนใหญ่ก็ใช้น้ำธรรมดาแต่ที่นี่ใช้กะทิเลย
ใช้กะทิเลย
เย้
ได้แล้วเอาใส่กะทิเลย
ใส่กะทิโอ้โห
นี่เป็นหัวกะทินะ
โอ้มีหน้าละข้นมาก ที่นี่เขายำต้องใส่กะทิด้วยเหรอคะ
ใช่มะพร้าวมีเยอะไงเนี่ย
อย่างใบมันเห็นบอกว่าทานได้ด้วย
จะทานกับข้าวจะทานแบบเนี้ย
อ๋อเป็นเหมือนผัก
ผัก
ผักแหนม
ผักแหนม
หรือว่าที่นี่เรียกว่าผักเหนาะ
ผักเหนาะ
ผักเหนาะมาถึงปลาทอดขมิ้นค่ะแต่ว่าน้ำมันเนี่ยพิเศษนะคะ
ค่ะ
เป็นน้ำมัน
น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะพอเราใส่ในกระทะแล้วจะมีกลิ่น
หอมๆจริงด้วยหอมขึ้นมาเลย
ถ้าจะทานกับยำให้อร่อยก็ต้องทานกับปลาย่าง
ปลาอะไรอะคะ
ปลาสักล่า
ปลาสักล่า
ทาเกลือนิดเดียวแล้วก็ย่าง
อาหารแต่ละอย่างนี่น่าทานทั้งนั้น
เรายำเสร็จแล้วแล้วก็เราก็ย่างปลาแล้วก็ทอดปลาเสร็จแล้ว
ดีจังเลยค่ะแต่ว่าเห็นบอกว่าถ้าเกิดว่าจะกินให้แบบว่าได้อรรถรสเลยคือต้อง
นี่เลยนี่เลย
ดีใจใช่ไหมอะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันนะ ให้ทั่วถิ่นแดนไทย
ทะเลสวยๆ น้ำใสๆ ก็เป็นที่เลื่องชื่อของทะเลเมืองตรังอยู่แล้วค่ะ ไหนๆแฟรี่ก็มาที่เกาะสุกรทั้งทีนะคะ พี่ๆเขาก็เลยบอกว่างั้นพามาเที่ยวที่เกาะเหลาเหลียงก็แล้วกันค่ะ ซึ่งก็อยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตราค่ะ บริเวณด้านหน้าเกาะเนี่ยก็จะมีปะการังน้ำตื้นให้นักท่องเที่ยวสามารถลงไปดำน้ำดูปะการังได้ น้ำที่นี่เนี่ยใสมากๆ มีชายหาดที่ยาวสีขาวสวย นอกจากที่เราจะมาดำน้ำดูปะการังแล้วเนี่ยก็สามารถเดินเล่นถ่ายรูปมีความสุขอยู่ที่นี่ได้นานทีเดียวค่ะ
เกาะแห่งนี้เนี่ยค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ค่ะ และผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะนับถือศาสนาอิสลามด้วยนะคะทำให้แปลกใจค่ะว่าเอ๊ะ แล้วทำไมเกาะแห่งนี้ถึงมีชื่อว่าเกาะสุกรค่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนนั้นหมูป่ามันจะเยอะมากเลย คือมันจะเข้ามากัดกินพืชไร่ก็แล้วก็เกิดสงครามกันระหว่างคนกับหมูป่า แล้วก็หมูป่าเป็นสัตว์ที่ว่าว่ายน้ำเก่งมากๆเลยว่ายน้ำเก่งมากๆ แล้วก็หมูป่าก็เลยอยู่ไม่ได้ เขาก็หนีไปว่ายน้ำหนีหมดเลย ก็เลยได้ชื่อว่าเกาะหมู แต่ไม่มีหมูอยู่เลย
ที่เกาะสุกรเนี่ยส่วนมะพร้าวที่เราเห็นว่าขึ้นเยอะแยะไปหมด ส่วนใหญ่เขาก็จะนำมาไปทำขนมขายบนเกาะเท่านั้น แต่ว่าพืชเศรษฐกิจหลักของที่นี่เลย คือแตงโมหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ
เราปลูกตั้งแต่รุ่นไหนอะคะ
รุ่นพอที่คนนี้รุ่นพอแต่พอคนนี้ล่ะไม่รู้ว่าอุ้ย
บอกไม่ถูก
ครับเป็นรอยเป็นรอยปีผ่านมาเลยนี่แต่ว่าอยู่เกาะหมู
ส่วนแตงโมที่นี่เนี่ยจะปลูกได้ทั้งนาข้าวหรือว่าตามคันนาแล้วทำไมต้องแยกกันนะคะคันนากับนาข้าว
ช่วงฤดูถ้าว่าช่วงไหนที่ว่าข้าวเขายังปลูกยังไม่เก็บเขาก็ต้องปลูกบนคันนา ถ้าเป็นแตงโมชายหาดก็ได้เฉพาะช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาเท่านั้น เราต้องดูน้ำขึ้นน้ำลง ถ้าน้ำเยอะไปน้ำเค็มก็ขึ้นมาท่วมสวนแตงหมดเลย
ที่ปักปักอยู่นี่คืออะไรเหรอคะ
เออนั่นหลุมมีนครับ
ใบจากเวลาเขาจะรดน้ำนะเขามองหลุมไม่เห็น จะได้รู้ว่าเนี่ยคือหลุมแตงแล้ว
และอย่างแตงโมที่อยู่บนเกาะนี้มันมีพันธุ์อะไรบ้างคะคุณลุงคะ
พัน
กินนารี
กินนารี
บางเบิด
บางเบิด
ทั้งอะไรเลยมั้ง
แตงเหลือง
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 วิโดวิโด
เออตอร์ปิโด
ตอร์ปิโด
ลูกยาวอ่ะ
แดงเหลืองนี่ก็มันใช่พันธุ์นี้แหละแต่ว่ามันมันมันออกจากผิวของมันหรอกผิวของมันทำให้เป็นสีเหลืองแต่ว่าข้างในก็มันสีสีแดง รสชาติก็มันคล้ายๆกันไปเลยครับ
ไม่ว่าเป็นพันธุ์อะไรแตงโมที่นี่ก็รสชาติจะ
รสชาติจะอร่อยเพราะว่ามันเป็นดินทรายไง
แต่ว่าน้ำที่ใช้ในการเพาะปลูกก็ยังคงเป็นน้ำ
น้ำจืดในสวนแตงแบบนี้นะเขาจะขุดเอาไว้สำหรับให้ควายกินน้ำแล้วก็เอามารดแตงแล้วก็ถ้าใช้กินใช้ดื่มจะเป็นบ่อข้างบ้าน
ขุดได้เองเลย
ขุดเองนะใช้ใช้แรงคนเนี่ยขุด นี่คือสาวสวนแตงนะดูดิสาวสวนแตงเราสวยไหม
สวยที่สุดเลย นี่เอาแตงไปทำอะไรคะเนี่ย
พอเราไปไว้กินที่ที่วันนี้ไปเขาผ้าบันเสียงใกล้บ้านอ่ะเขามีงานแต่งงานแล้วก็มีคนหลายคนมาช่วยกันทำเครื่องอะไรพวกเนี้ยแกก็ขนแตงไปให้คนที่นั่นเขากินกัน
ดีจังเลยนะคะจะได้เอาของที่ตัวเองมีอยู่เนาะไปแบ่งปันคนอื่นด้วย
เดินไปแต่ละที่ค่ะไม่ว่าจะไปที่ไร่ข้าวโพดข้าวโพดไปกินไหมแตงโมไปกินไหมยังไม่ทันได้รู้จักกันเลยค่ะทำให้มีความรู้สึกว่าทำไมคนที่นี่เขาใจดีจังเวลาที่เขาปลูกแตงโมขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้ทานเองแล้วก็แบ่งปันไปให้ญาติพี่น้องแล้วเหลือจากนั้นเนี่ยถึงจะค่อยขายค่ะเขาสามารถแบ่งปันแบบนี้ให้ทุกคนได้อย่างมีความสุขค่ะ แฟรี่เข้าไปที่สวนแตงโมแล้วไปช่วยคุณลุงขนย้ายแตงโมจากล้อรุนไปที่กระบะค่ะโดยการโยนเนี่ย
กินไปได้เลยไม่ไม่มีสารพิษ
เนื้อนี่สดมาก บางจ้าอันนี้ปลอดสารพิษใช่ไหมจ๊ะกินเลยดีกว่า อือสดกรอบจริง
ๆคุณลุงก็บอกกับแฟรี่นะคะว่าที่ตรงนี้เป็นของชาวบ้านคนอื่นๆแต่ว่าคุณลุงเนี่ยขออนุญาตมาปลูกสวนแตง
ไปขวางเจ้าของนาให้ยายเจ้าของเจ้าของนาเรานี่ตีหน้าของเขา ซึ่งอาก็ให้ปลูกเลยต้องอายเขามาอายเขากินมั่ง
และแฟรี่ก็เลยถามว่าอ้าวแล้วแบบนี้เนี่ยคุณลุงต้องเสียค่าเช่าเป็นอะไรคะ
ไม่ต้องเสียไม่ต้องเช่า
จ๊ะมีนาก็เลยบอกว่าคนที่นี่เขาก็อย่างนี้แหละค่ะในการจะขอหยิบขอยืมอะไรเนี่ยก็จะคืนให้เป็นของที่เราสามารถปลูกได้เองหรือว่าอาจจะเป็นแรงต่างๆที่ขอหยิบขอยืมกันโดยที่ไม่ต้องเสียสตุ้งสตางค์อะไรค่ะ
เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
เนื้อนี่สดมาก บางจ้าอันนี้ปลอดสารพิษใช่ไหมจ๊ะกินเลยดีกว่า อือหือ สดกรอบจริงๆ
คุณลุงก็บอกกับแฟรี่นะคะว่าที่ตรงนี้เป็นของชาวบ้านคนอื่นๆแต่ว่าคุณลุงเนี่ยขออนุญาตมาปลูกสวนแตงและแฟรี่ก็เลยถามว่าอ้าวแล้วแบบนี้เนี่ยคุณลุงต้องเสียค่าเช่าเป็นอะไรคะจ๊ะมีนาก็เลยบอกว่าคนที่นี่เขาก็อย่างนี้แหละค่ะในการจะขอหยิบขอยืมอะไรเนี่ยก็จะคืนให้เป็นของที่เราสามารถปลูกได้เองหรือว่าอาจจะเป็นแรงต่างๆที่ขอหยิบขอยืมกันโดยที่ไม่ต้องเสียสตุ้งสตางค์อะไรค่ะ
ต้องไปขวางเจ้าของนาให้ยายเจ้าของเจ้าของนาเรานี่ตีหน้าของเขาซึ่งอาก็ให้ปลูกเลยต้องอายเขามาอายเขากินมั่งไม่ต้องเสียไม่ต้องเช่า
เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
ลูกยี่สิบห้าบาท
ส้มโอหวาน
จ้า
แต่ไม่อยู่ในเครื่องแกงใช่ไหมคะ ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกัน ขายของไปด้วย
แล้วก็ทำพริกแกงไปด้วย
ค่ะ
กล้วยไข่พลือ
ยำเลไม่ค่ะ
กล้วยเอากล้วยไหน
กล้วยไหนล่ะ
กล้วยกล้วยอ้อมใช่ไหม ค่ะกิโลยี่สิบ ตะป่วย
โอ้โหสุดยอด อันนี้ที่เห็นตำกันแบบว่าเป็นจังหวะเมามันขนาดนี้นะคะกำลังทำเครื่องแกงอยู่ อันนี้มีชื่อกลุ่มไหมคะกลุ่มนี้
กลุ่มเครื่องแกงตำมือค่ะ
กลุ่มเครื่องแกงตำมือ มีทำเครื่องแกงอะไรบ้างคะ
แกงกะทิค่ะ
แกงกะทิ
แกงส้ม
แกงส้ม
แกงคั่วพริก
แกงคั่วพริก
ค่ะผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดสี่อย่างนี้แต่ละอย่างนี่แบบน่าทานทั้งนั้นเลยอ่ะ แล้วทำไมอันนั้นสากมันสั้นล่ะคะ
ใช้นานแล้วด้วย
ใช้นานแล้วสากสั้นเลย
ค่ะ
สากกุดแล้ว <laughs> สากกุดแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยในการทำอาหารหรือว่าทำกับข้าวเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะแกงต่างๆ ก็คือเครื่องแกง ถ้าเกิดว่าเครื่องแกงเนี่ยไม่อร่อยแล้วเนี่ยอาหารที่ออกมาก็
ก็ไม่อร่อย
ไม่อร่อย หัวใจหลักของการทำอาหารเลย อยู่ที่นี่ อ้าวหนึ่งสองสาม อ่ะแล้วนี่ใครเป็นคนวาดอะคะจ๊ะ
วาดเองบ้างให้หลานลอกลายมามั่งของอาจารย์ที่เรียนบ้าง
ตอนแรกต้องเขียนเป็น
ใช้ดินสอวาด
แล้ว
แล้วก็เขียนเทียน
แล้วก็ค่อยเขียนเทียน เขียนเทียนนี่เขียนเพื่ออะไรอะคะ
เขียนเทียนเพื่อกั้นสีให้มันอยู่ในขอบในขีดของมัน
ไปขายที่ไหนบ้างอะคะ
เนี่ยขายหลังบ้านเนี่ยชายหาด <laughs> เนี่ย
ขายตรงนี้เลยอ้าวแล้วมีคนมารับไปขายที่อื่นบ้างไหมคะ
ไม่ไม่รับอะทำเพราะทำคนเดียวทำไม่ทัน
แล้วจ้าเป็นคนที่นี่ปะคะ
คนที่นี่ค่ะ
อยู่บนเกาะนี้มีความสุขไหมคะจ๊ะ
มีความสุขมาก
มาก
มากที่สุด
เพราะอะไรคะจ๊ะ
มันธรรมชาติแล้วก็ผู้คนนิสัยใจคอผู้คนด้วยทุกอย่าง
ได้ไปลองทำขนมค่ะ แบ่งกังตะล็อก จริงๆแล้วเป็นภาษายาวีนะคะ แบ่งกังเนี่ยแปลว่าอบ ส่วนตะล็อกเนี่ยแปลว่าไข่ ขนมไข่อบนั่นเอง คือมีส่วนผสมของไข่แล้วก็อย่างอื่นด้วยนะคะ มาผสมรวมกันแล้วก็ใส่ใบเตยออกมาเป็นสีเขียวๆแฟรี่ช่วยแล้วกันนะคะ มีอะไรทำบ้างอะคะมา
ก็มาทำหมดแล้ว
มาทำหมดแล้วงั้นหนูช่วยกินแล้วกันค่ะ โอ้ยสวยจังเลย แต่ว่าที่เห็นนะคะจะเห็นว่ามะนี่อบกับเตาถ่านทำไมต้องเอากากมะพร้าววางไว้ข้างบนด้วยอะคะ
ร้อนมันไม่แรงอะ
ถ้าเอาถ่านมาวางหมดเลยเนี่ยมันจะร้อนเกินไป
ไปแล้วข้างในมันจะไม่สุก
เห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันเดือดเกินไปหน้ามันก็จะเป็นปูๆก็ไม่เรียบ
ไม่เรียบ
แต่ถ้าเกิดว่าใช้กากมะพร้าวเนี่ยมันก็จะ
เออมันอ่อนๆรุมๆหมดแล้วนะ
อ่อน อบพอดีเลยสุกพอดีด้วย แล้วก็ได้ความหอมจากกากมะพร้าวด้วย แบ่งกันตะล็อกถูกไหมอะคะแฟรี่ออกเสียงถูกนะคะ แบ่งกัง กังก็งงตะล็อก นอกจากที่ได้ทำแบ่งกังตะล็อกแล้วนะคะแฟรี่ก็ได้ไปทดลองทำขนมอีกอย่างหนึ่งค่ะ ขนมนี้เนี่ยมีชื่อว่าขนมคล้องใจ ที่มาของชื่อขนมคล้องใจมันมาจากไหนอะคะมะ
รู้สมัยก่อนก็ก็ทำกันเอง
แสดงว่าก็เป็นขนมที่ตกทอดกันมาตั้งแต่รุ่นโบราณโบราณแล้ว วิธีการทำนี่ก็ไม่ยากเลยนะคะเพียงแค่
ไม่ไม่ยาก
ใช้ไข่ผสมกับแป้งข้าวเหนียว
จ้ะ
แล้วก็มาคลุกคลุกคลุกให้มันเข้ากัน
แล้วก็ก็ทำเป็นเนี่ยทำเป็นวงนั่นแหละทำเป็นวงเสร็จก็ไปทอดในกระทะให้มันสุกแล้วก็เอามานั่นกับน้ำผึ้งอีกทีน้ำตาลอีกทีนึง
ขนมคล้องใจก็ต้องถือว่าเป็นขนมที่มีชื่อเป็นมงคลด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ใช้ในงานมงคลค่ะอย่างเช่นวันฮารีรายอ
ค่ะ
เป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวมุสลิมนั่นเองค่ะ มาที่นี่แล้วนะคะรู้สึกประทับใจในเรื่องของความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านทุกๆคนเลยค่ะแต่ละคนก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันออกไปไม่ว่าจะเป็นพี่ที่มาขับมอเตอร์ไซค์พาเที่ยวชมเกาะช่วยแนะนำสวนแตงทำขนมคือทุกคนเนี่ยต่างมีหน้าที่ในการต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะ แฟรี่ก็เชื่อนะคะว่าที่เกาะสุกรแห่งนี้เนี่ยจะยังคงเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวิถีชีวิตให้นักท่องเที่ยวสามารถมาเยือนแล้วก็รับความสุขแบบนี้อย่างที่แฟรี่รับไป เห็นไหมคะว่าความสุขมีอยู่เต็มพื้นที่จริงๆค่ะ เพราะที่นี่เกาะสุกรอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง ผู้คนมีอัธยาศัยไมตรี มีธรรมชาติที่งดงาม และยังคงเต็มไปด้วยเรื่องราวของวิถีชีวิต ใครแวะมาที่นี่แล้วแล้วก็คงจะต้องประทับใจกลับไปอย่างแน่นอนค่ะ หากคุณผู้ชมมีคำแนะนำติชม หรือว่าอยากจะชมรายการย้อนหลัง สามารถส่งเข้ามาได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยค่ะ อย่าลืมทำให้การท่องเที่ยวเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณนะคะ วันนี้แฟรี่และรายการทั่วถิ่นแดนไทยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ไป นะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันนะ